แสใน TikTok อะที่เขาเอาไปทำเร็วๆอะ ไอท่อนอย่ามายิ้มได้ไหม งงมากไปเล่นกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะฟังเฉยๆนะไม่ร้อง วันนี้ไม่มีเสียง อ๋อใช่ทุกคนครับคอนเสิร์ตของผมอ่ะวันที่31กับวันที่1อะครับGemini Fourth Run the World Concert เนี่ย ทุกคนอยาก เห็น แขกรับเชิญเป็นใคร ถามเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าจะมานะถามเฉยๆตอนนี้ก็มีแล้วแหละแต่ว่าแค่อยากรู้เฉยๆว่าอยากเจอใครบ้าง แล้วก็อยากฟังเพลงอะไรบ้างเผื่อจะเป็นไอเดียเอาไปใช้ ในคอนเสิร์ตครับอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ตไม่มีตังค่ะโอ้โหตัดบทเลยกู <laughs> ไม่มีตังค่ะ เออ เออโอ้โหไปต่อไม่เป็นเลย <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกให้น้อง แต่แค่ผมซื้อคนเดียวก็เยอะมากแล้วนะเจมส์อวยพรวันเกิดพี่หน่อย อ้าว พี่ นนท์เกิดเดือนนี้เหรอว้าวเกิดใกล้ๆกันเลยขอให้มีความสุขมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังอยากชอบใครก็ขอให้ ได้คนนั้นเป็นแฟนนะครับ แล้วก็ ผมชอบพี่ร้องเพลงมากเลยนะพี่ร้องเพลงไปเรื่อยๆ ผมชอบมากเลยอะเพลงอะไรนะจำนนอะพามพามคนละนนอะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละ Happy Birthday นะครับ Oh so many slate my slate is so much Hit me up in concert No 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 hit me up สวัสดีครับ สวัสดีครับ Drink water of course man I'll drink water but gotta get the ฉลาก first man you know what I'm saying ไม่ก็ จ้างผม เป็นพรีเซนเตอร์น้ำ ผมจะกินทั้งวันเลย <laughs> แต่ผมดื่มน้ำบ่อยนะเอาดี อันนี้ไม่ได้ขายตัวเองนะอันนี้พูดจริงๆผมเป็นคนกินน้ำเยอะแบบ กินกินตลอดอะ วันไหนที่ไม่กินก็คือเจ็บคอ หรือไม่ก็ ว้ายแกะไม่ออกแป๊บนึงนะอุ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วอะเห็นหรือเปล่าอะขอโทษครับ เฮ้ยแกะยากจัง เฮ้อ หรืออันนี้มันแกะไม่ได้อะ งั้นขอกินนอกกล้องนะ <coughs> น้องลูก้าน่ารักไหมลูก้าหน้าเหมือนโฟร์ตอนเด็กๆมาก งงแบบ งงงงจริงๆนะ <coughs> หน้าเหมือนมาก Put your hands up in the air Put your hands up in the air Hand เอา hand hand ใจคอยบอก เรื่อย อยู่เสมอ มีแต่เธอที่สุข ไปแล้ว รู้รู้รู้แล้วนนนี่เดี๋ยวตอบแชทให้นะ มันจะน่ากลัวไปหน่อยปะ ไม่เอาไม่เอา อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่ โอเค เข้าผมมาแล้ว ขอคำถามสุดท้ายได้ไหมครับ มีอะไรอยาก รู้เกี่ยวกับผมไหม แต่ถ้าไม่อยากรู้ไม่เป็นไร พูดอะไรมาก็ได้ Jem, are you okay นะ I am okay. What do you mean? Why would I not be okay? ขายกิฟต์ดีวาย รอเลยจ้า spoil คอนเสิร์ตอะ spoil ไงดีนะ คือผมมีคิดไอเดียไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคิดไอเดียไว้แล้ว ผมอะ คิดว่า ผมอยากเปลี่ยน Impact ให้กลายเป็นรควท spoil เยอะ เกินละพอ <coughs> มันมีท่าเต้นอย่างเงี้ย นี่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  ยังไงนะ เธอกับคุณ ยังไงต่อไม่รู้ แต่ผมอะชอบพี่ไอซ์ศรัณยูมากนะชอบมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พี่เขาน่ารักมากๆอะ แบบตอนเขาร้องเพลงเขายิ้มตลอด แล้วก็ entertain แบบตอนนั้นผมเป็นเด็กๆใช่ไหมแล้วผมไปดูเขาแล้วแบบโอ้ชอบมากเลยผมชอบเนี่ยพี่ไอซ์กับพี่บี้ อ๋อใช่ ถึงแม้ว่าวันเกิดผมจะผ่านไปแล้วนะวันที่13 June แต่ว่าเดี๋ยวจะมีจัดงานวันเกิดที่แฟนคลับน่าจะจัดกันให้อะวันที่23ครับที่เดอะมอลล์บางแค ใคร ไปได้ก็ไปกันนะครับทุกคน หรือว่าเขาจองกันไว้หมดแล้วนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่า เออ ก็มี live streaming ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อะไรเลย แต่ว่านั่นแหละก็เจอกันที่งานวันนั้นได้นะครับ เดี๋ยวดูสิ Grab ฉันอยู่ที่ไหนแล้ว อ้าว ถึงแล้ว น่าจะวางไว้สักที่ใดสักที่หนึ่ง อ๋อ ดูไลฟ์ได้นี่ไงดูมาดูไลฟ์กันได้นะครับinternational fans ใช่ไหมfor whoever wants to come to my birthday party. No, it's not a party, but my what do you call it? A birthday party that my fan clubs have for me on the 23rd of June. You can come to the mall Bangkok. It's in Thailand. And watched it in live in front of the hall. Yeah, so if you're free, please come. Yeah, it's a birthday celebration. That's the word. Sorry, I'm kind of blank right now because I have a jet lag. อีก18ฟอร์ดที่เหลือ ครบยังครับเจม ไม่ให้ครับ ผมคุณพอแล้วนะเพราะว่าข้าวผมอยู่ข้างล่างแล้ว รีวิวจูมูหน่อยได้โอ้ยโอเค อันนี้คำถามสุดท้ายละรีวิวจูมูหน่อย ตอนนี้จูมูหล่อมาก แล้วก็จูมูเพิ่งไปทำหมันมา ทำหมันเรียบร้อยละจูมูจะไม่มีลูกหลานละเพราะว่า ล่าสุดผมพาจูมุผมไม่ได้พาจูมุหมายถึงผมเป็นตัวแทนของจูมุไปสู่ขอ ฮันนะซึ่งก็เป็นแมวของภูวิน ไปสู่ขอ แบบเป็นเรียกว่าอะไรสามีภรรยากันไหมแล้วก็มีบุตรออกมา กันไหมเพราะว่าตอนนี้จูมุเริ่มฮีตตอนนั้นนะแล้วก็เริ่มอยากมีลูกแล้ว เออแล้วก็ภูวินตอนนั้นแมวภูวินยังเด็กอยู่ไงแล้วก็ภูวินห่วงลูกตัวเองมากเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยก็ เลยไม่ได้มาครอบจูมูก็เลยไม่ได้ภรรยามาครอบครองตอนนี้ก็เลยต้องครองโสดไปตลอดชีวิตโดยการทำหมันน่าสงสารนะครับจูมูแต่ว่าตอนนี้จูมูอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่า ท่านลอร์ดจูมูของทุกคนกำลังอยู่กินอยู่อย่างสบายเลยกินเนโกะอยู่ครับอยู่ที่บ้าน ใช่ก็หล่อมากๆคนสวยมากๆตาแป๋วมากๆตาใสสุดๆเพราะว่าเนโกะนะครับทุกคน แกพูด จริงปะ จริงๆผมไป ขอมาจริงๆผมถามภูวินได้เลย ผมโทรไปถามเขาจริงๆว่าเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน จูมู อะตอนเนี้ยมันเริ่ม อยากมีลูกแล้วป่ะ ฮานะ พร้อมป่ะ ฮานะพร้อมมีสามีป่ะ แต่สรุป พ่อห่วงไม่ได้ Okay, gotta go now. มันม่วง มันม่วงหยุดคิดไปเลยข้ามสายพันธุ์อย่า <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ Love you, bye. เอ้ยเสียงผมอะตอนพูดภาษาไทยกับตอนพูดภาษาอังกฤษอะมันต่างกันนะ นี่กับคนไทยพูดไปเรื่อยเลยบอกว่าจะปิดตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ปิดสักทีเออนั่นแหละ แต่เสียงผมตอนพูดไทยกับพูดอังกฤษอะเหมือนตอนที่ผมพูดอังกฤษอะผมพูดต่ำกว่า แต่อันนี้มันเป็นไปด้วยตัวเองนะมันไม่ได้ไม่ทำเพื่อเท่หรืออะไรนะแบบเนี่ยตอนผมพูดภาษาไทยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม But when I speak English, it's like this. It's deeper. Fuck it. Yeah, see you. Bye bye. Just eat your dinner here. No, my dinner's downstairs, man. Come on. English say goodbyes to USSD to us. Okay, bye. อะไรนะ สวัสดีครับฝันดีนะครับทุกคนครับ จูบูจูบูจ้า